สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูนากันอีกแล้วนะคะ หนูนาก็จะอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้นะคะหนูนามีรถคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max spacecab bluepower นะคะ ปี 2017 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่ารถคันนี้มีอะไรกันบ้าง ราคาป้ายแดงนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ 620,000 บาทนะคะ ของเราขายที่ 485,000 บาทเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้มีอะไรกันบ้าง เริ่มที่กระจังหน้าโครเมียมนะคะ เงาๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟนะคะ ไฟ multi-reflector ค่ะ ได้ล้อแต่งซิ่งๆแบบนี้กันไปเลยนะคะ ดอกยางยังลึกอยู่นะคะ บอกได้เลยค่ะ คันนี้สวยมากๆ เท่มากๆค่ะ มือจับนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตกแต่งด้วยคิ้วกันสาดนะคะคันนี้ ภายนอกรอบๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ แม็กไลเนอร์นะคะ ยังใหม่ยังไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ บอกได้เลยค่ะ ใครได้ไปนี่คุ้มมากๆเลยค่ะ สภาพภายนอกรอบๆตัวรถนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในนะคะเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ คลายความร้อนได้ดีนะคะ ถึงแม้จะจอดตากแดดนะคะ ก็ทำให้ไม่ร้อนมากค่ะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ แอร์ค่ะ เป็นแอร์ manual เหมือนกัน วิทยุนะคะ CD AUX เสียบ USB ได้ค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะคะ ออกแบบมาให้ดูสปอร์ตนะคะคันนี้ เบาะด้านข้างฝั่งคนขับนะคะ ปรับระดับได้ค่ะ คันนี้นะคะแคปสามารถเปิดได้นะคะ ข้างในค่อนข้างกว้างขวางนะคะ นั่งแล้วไม่อึดอัดนะคะ เข่าไม่ชนเบาะค่ะ ด้านข้างมีช่องเก็บของได้ค่ะ ดูให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องนะคะ แห้งสนิทนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ จุดเม็ดอาร์ตแต้มสีนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ น็อตนะคะ ไม่มีรอยขันเลยนะคะ คานเป็นคานเดิมค่ะ ซูมให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ว่าน็อตนี่ไม่มีรอยขันกันเลยจริงๆ ฝากระโปรงนะคะ เป็นฝากระโปรงเดิม จากโรงงานกันเลยนะคะ บ่งบอกให้เห็นนะคะว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อรถมาแน่นอนค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้ คันนี้นะคะ หนูนาขายอยู่ที่ 485,000 บาทนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทหรืออาชีพค้าขายนะคะ เพียงโทรเข้ามาปรึกษาหนูนานะคะ ได้ที่เบอร์ 091-7614568 ค่ะ หรือเข้ามาดูรถจริงและพบหนูนาได้ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หนูนาฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หนูนาด้วยค่ะ วันนี้ของหนูนาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ